มาเรื่องของสกู๊ปดีๆจากทางไทยเบฟนะครับวันนี้มาในเรื่องของโครงการนะครับโรงเรียนร่วมพัฒนาครับ Partnership School Project ครับไปรับชมกันเลยฮะ
ไทยเบฟสานต่อการดำเนินงาน Partnership School Project ปีที่ หก
โครงการ Partnership School เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ทางไทยเบฟเองเนี่ยเราก็สนับสนุนโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราให้ทีมงานของไทยเบฟเนี่ยที่มีความสนใจที่จะทำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเข้าลงไปทำโครงการร่วมกับโรงเรียน แล้วก็ดูแลโรงเรียนด้วยตัวเองนะคะ
สถานศึกษา ยี่สิบห้า แห่ง สร้างประโยชน์ให้ครูกว่า หนึ่งพัน คน นักเรียนอีกกว่า สองหมื่น คน และได้ดึงสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเข้ามาร่วมกันทำแผนพัฒนาโรงเรียน จุดประกายการเรียนรู้พัฒนาทักษะ สาม ด้าน ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และการเป็นคนดี
เราจะมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้เพื่อที่จะให้คุณครูนั้นได้นำองค์ความรู้ตรงนี้นะครับไปออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาของเขานะครับแล้วไปปรับใช้ในโรงเรียนของคุณครูครับ
เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็ก เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณค่า สร้างประโยชน์ให้ชุมชน สังคม และประเทศชาติ
โรงเรียนได้เปรียบโรงเรียนอื่น คือเป็นโรงเรียน partnership ที่มีไทยเบฟเป็นผู้ดูแล เป็นโครงการที่สามารถที่จะต่อยอดได้ ซึ่งต้องทำยังไงก็แล้วแต่ให้คงโครงการนี้ไว้เพื่อประโยชน์ของนักเรียนและประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชน
ไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับไทยเบฟเองก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนการศึกษาของไทยมาอย่างต่อเนื่องครับ